สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ หลังฮ้านพี่น้อง ครัวหลังเวทีครัวพ่อยุทธแม่ติ่งพี่น้อง วันนี้ได้ปลาคอหัก ปลาสองตัว
ปลาทู ปลาทูพี่น้อง ได้อยู่อันใส่ก็พออยู่ต่อจุดจอด
บ้านทับรั้ง บ้านทับรั้ง ตำบลทับรั้ง อำเภอพระทองคำ
เพิ่นขายในอยู่ในกินสำเร็จแล้วก็ขายปลาทูแม่ติ่งก็เลย
ก็เลยได้
ปลาทูมาทอดกันนะว่ะ 50 บาทแพงบ่พี่น้อง
โอ้ย ตัวบักใหญ่เนาะ
สองตัว
ว่าแต่เพิ่นเฮ็ดเองหรือแม่นนั่น
แต่มัน
เพิ่นซื้อมาขายซินี่
มันสองตัว
มันนี่
50 บาท
พวงมันนี่ไปใส่ผู้ตำบักฮุ่งมาให้กิน
โอ้ย จักหันเราเด็ดไปแล้วที่นั่นมาก
อ๋อ เออ มันยังกัดกระงอนฉัน
มดแดง เป็นตลางเลย คนอีกคนละ
พวงมันนี่ได้ตำมันนี่เพิ่นมาเคี่ยวกินตั้งแต่หึงคุณพี่น้อง แต่ปรากฏว่าตอนนี้บอกว่าไปไลฟ์สดอยู่พอนะ
เป็นไลฟ์แล้ว ไลฟ์แล้ว
หืม ที่บ่ได้มาแล้วข้างหลังซั่นน่ะ
เพิ่นเห็นมาอยู่ ว่าสิไปทางนอกไปเบิ่งได้กินอีกพะนะ
เฮาก็สิบ่ได้กินก่อนที่กันวางซั่น
กินท่า กินท่า แล้วก็เลยว่าแล้วแต่
เพิ่นบอกเฮากินถ่าติบ่เนี่ย
บ่
เพิ่นบ่ว่าจังได๋
บ่ว่า
อย่าฟ้าวนั่งนะ กองข้าว
เออ
กับน้ำดื่ม
น่ะจังซั่นพี่น้อง
เมนูแลงนี่พี่น้อง โอ้ย ยั่วๆ น้ำลายเลย
พอหยุดหนูเห็นแวบๆ หนูใส่น้ำได้บ่
จ้า มาเลยค่ะ รับไม่อั้นค่ะ
รับบ่อั้น
แต่แม่บ้านเฮาก็สิได้อุ่นอยู่เนาะ
แม่น
มันเป็นบ่อุ่น
มานะพวงมณีนะ คราวนี้ไม่รอแล้วนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ สุดมึงดูเถอะ
หมูเล่าเลยไข่เคียงแม่ ไปใส่บุ
นี่เป็นแนวกินครัวติ หยุดกระสูบ่ได้คำใหญ่คือเก่าดอกพี่น้อง ท้องบ่ดี
ยำให้ละเอียด
หืม
ยำให้ละเอียดนำ
เพิ่นเห็นเขาบอกกัน บอดเขาบอกได้กินติ เพิ่นเลยไปตำซะตินี่
เออ
โอ้ มันคือเหนียวแท้เส้นไหม
เส้นข้าวปุ้นงามๆ เหนียว
พี่น้อง มันสิดีดตาผมตัวนี้ เบิ่งแน่เท่าปานนี้ยังคุยขึ้นบ่ได้อยู่แม่ เนี่ย
เด็ดเอา เด็ด เด็ดเอา
โอ้โห ส้มมะกอก
ส้มแฮงติ
ส้มอยู่ตัวมึงหน่อย
มา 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 อันตำบักหุ่งกับแหน่ทอดปลาทู บักกอกสองหน่วย <laughs> บักนาวอีกตินั่น <laughs> พ่อปลาแดกบ่
ว่าเท่าไหร่
คันส้มกันพ่อปลาแดกก็แซ่บอยู่เด้
มี
เฮียเพิ่นเขีย
แม่นได้กินกับข้าวบ่ล่ะนี่พี่น้อง โอ้ย เหนียวจังว่านั่นไหม เส้นไหม ข้าวเจ้าเฮ็ดนี่มันข้าวเหนียวเฮ็ดเนี่ย
เอา
ม้วนทางหนึ่งไปลงทางหนึ่ง
ประกาศหาพวงมณี
นั่นละ
ไปโลดละ ไปโลด
ตำเส้นเหนียวมาก เรื่องหยัง
เป็นซ่องหาหยังก็ดี
บ่ รถยังไปจอดอยู่หั่นซั่นเนาะ
ทีมงานนี่แหละ
ปลาทูตัวใหญ่ครับ ฟันแล้วล่ะ เอาบะหมี่เจียวให้
ผู้ว่ามัดกันอีกผู้หนึ่งเนี่ยพ่อ ผู้ว่าปลูกอีกผู้แก่อีกผู้หนึ่ง
ผักนี่คือขิวจ้ะ มันบ่สุกเจ้ะ อ๋อ ขิวจนหิน
ขิวจนหิน
จนหิน เฮ้ย
ขิวจนหิน
ปลาเนื้อปลา
มันมาก
เนื้อหนา
มื้ออื่นเฮาไปผ่านบ่ ผ่านก็จอดซื้ออีก
ไป คันว่าสิไปซื้อ
หึ
คันมาตั้งสิไปซื้อไปได้อยู่ ประมาณ 30 โลแล้ว
มื้อใด
กลับไปมองหันแล้ว แต่ว่ากรอบมาก
หมู่บ้าน
สวยเลย
เขาเจ้าให้อยู่ตลาดว่าซั่น อันนี้ก็ว่าเขาเจ้าให้ตลาด หมู่บ้าน
นี่นะ
แม่น ถั่วพูสองถุง แล้วก็คะน้า แล้วก็อีหยังอีกเขาเจ้าให้ว่าซั่น อยู่ตลาด กิ๊กว่าซื้อแล้วๆ เขาเจ้าจั่งเอาให้ทีหลัง ว่ามันสิเอาอันซื้อหรือคืนเขาเจ้าแล้วล่ะแม่มัน
เอา
<laughs> แต่มันได้ซื้อแล้ว ก็ละเจ้าอีก มาอีกเจ้าหนึ่ง เขาเจ้าเอาให้ซื่อๆ ว่าซั่น
โอ้
แซ่บบ่ปะ
ก็
มื่นตานี่เพียงนี้คือมีแต่
มื่นอยู่เด้
เออ มีแต่ก้มเนาะ ประกาศหาพวงมณี มณี มณีพวง
มันไลฟ์สดดิ
บ่ บ่ได้ไลฟ์ดอก แม่งหยังนั่นให้เอาออกแม่งหยัง นี่กินพวงมณี ประกาศประกาศ
มาแม่
ได้ยินบ่แม่ ประกาศหาพวงมณี
ปูไหมนะพ่อ ปูไหมพ่อ เออ
เปิด เปิด
โอเค
เออ
ให้พ่อขา ให้พ่อ
โอ้ย คนอ้วนเนาะ
เออ โอเค
เออ
แซ่บบ่ตำบักหุ่งอ่ะ กินได้บ่
กินได้ มันสิกินบ่ได้
ปีกไก่
แม่ว่าประกาศหาพวงมณีกัน
ไก่ทอด ไก่ทอด ย่างไปแจกทิปตั้งแต่ทางเขา
แม่ มาเพิ่น ยับออกมาอีก
คนรู้จัก เด็กแดนเซอร์ พวกละ 20 20 20 เขาขอเนาะ
คักเนาะ
เฮ้ย ละแจกอะ
เขาขอเลยพ่อ
สายเปย์
เออ สิบ่ให้เขาก็สิวางเลยเนาะ
เอา คือไปได้รายได้มาจากไหนนี่
เขาว่า ว่าทำไมได้ทิปเยอะจังเลย เขาเห็นแม่ เขาเห็นเขาได้ เขาเห็นเขาได้
แสดงว่าเขาจ้องอยู่
เขาจ้องตัวพวกนี้ข้างล่างนี่เขาจ้องไป
เขาจอบเนาะ เขาเคยได้นำเนาะ
จอบอยู่ คุยเอาว่า คุยเอานะ
จ้ะ แต่ว่าอันนี้อันต้มบ่ได้น้ำปานใด
เนี่ยต้มยังบ่
ต้มเค็มบ่ถึง
ไปดูนะ
ทำนี่ละแซ่บ
แซ่บ
เค็มหลาย เค็มหลายไปกรดไหลย้อน เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ประกาศหาพวงมณีก็มาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว
อย่าเป็นพ่อกับแม่อิ่มก่อน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง